การประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติในวันนี้นะครับจะรับฟังความเห็นของคณะกรรมาธิการในการยกร่างรัฐธรรมนูญ 3 คณะสุดท้ายนะครับ ติดตามกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยนะครับ มีรายงานสดมาจากรัฐสภาครับ
ค่ะคุณรณภพคะเริ่มกันที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นค่ะที่เสนอให้แต่ละท้องถิ่นนั้นมีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการตนเอง ที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติได้พิจารณาข้อเสนอของคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาปฏิรูปแห่งชาติต่อแนวทางยกร่างรัฐธรรมนูญต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 วันนี้เริ่มที่นายพงษ์พยม วาศภูติ ประธานคณะกรรมาธิการการปฏิรูปการปกครองท้องถิ่นเสนอรัฐส่งเสริมความเป็นอิสระทางการคลังของท้องถิ่นจัดสรรงบประมาณตามพื้นที่และภารกิจเพื่อสร้างความยืดหยุ่นคล่องตัวโดยรายได้ของรัฐที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นใดให้เป็นบัญชีรายชื่อให้เป็นบัญชีรายได้ของท้องถิ่นนั้นและจัดสรรงบไม่ให้น้อยกว่า60%จากนั้นสมาชิกสปช.ได้อภิปรายซึ่งส่วนใหญ่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกรรมาธิการแต่ก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องการเลือกตั้งสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจึงต้องหามาตรการป้องกันอีกทั้งต้องจัดดุลอำนาจในท้องถิ่นด้วยการเพิ่มกลไกดูแลตรวจสอบฝ่ายต่างๆอาทิตั้งสภาพลเมืองสภาประชาชนเพื่อดูแลกำกับและตรวจสอบการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ะยังต้องจับตาอีก2คณะกรรมาธิการในวันนี้นะคะคือคณะกรรมาธิการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองค่ะคุณรณภพค่ะ
ขอบคุณครับ